ขอกราบถวายความเคารพแด่ พระอาจารย์พระครูโสติธรรมวิเทศ และคณะสงฆ์ทุกๆรูปครับ ขอเจริญพรยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกๆคนนะ วันนี้ก็เดินก็ขออนุโมทนาบุญกับบุญในการได้ทำในวันเนื่องในวันเข้าพรรษากับทุกๆท่านด้วยนะ สาธุ วันนี้เราก็ได้ถวายนะ กองทุนแสงสว่างถวายเทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน ซึ่งมี อานิสงส์มากมายทีเดียว เพราะว่าการได้ถวายเทียนพรรษาหรือว่ากองทุนแสงสว่างนั้น ก็สนับสนุนให้คณะสงฆ์ได้เรียนพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าในสมัยพุทธกาลหรือว่าในอดีตในประเทศไทยของเราก็ตาม ก็ไม่มีไฟฟ้าก็ต้องใช้เทียนในการศึกษาพระธรรมวินัย แม้แต่สมัยที่พระอาจารย์ยังเป็นสามเณรอยู่นะก็ยังได้ใช้อยู่นะ ว่ายุคนั้นเนี่ยขยาย 2,000 ไร่ไปใหม่ๆ ก็ไฟฟ้ายังไม่เสถียร พอฟ้าร้องนะหรือว่าฟ้าผ่าลงมา ไฟก็ดับนะเราก็ต้องจุดเทียนเรียนกันสมัยนั้นอาจารย์เจ้าคุณสุธีรัตนาภรณ์หรือว่าอาจารย์เจ้าคุณสมเจตท่านมาสอนให้ช่วงกลางคืนนะ ก็ต้องจุดไฟจุดเทียนเรียนบาลีกันนะ หรือว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยต้องใช้ ธูปเนี่ยจี้ที่ ตัวหนังสือดูไปทีละอักษรทีละบรรทัดเพื่อจะได้เรียน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะรักษาคำสอนของพระองค์ไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแสงก็จะโดนระเบิดนะเพราะฉะนั้นการที่เราให้แสงสว่างเนี่ยให้คณะสงฆ์ได้เรียน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้ ทรงจำคำสอนไว้มาถ่ายทอดต่อก็เป็นการได้ดำรงพระพุทธศาสนาเอาไว้นะดังนั้นวันนี้ก็เป็นบุญมหาศาลก็โมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะสาธุ วันนี้พระอาจารย์ก็จะได้บรรยายธรรมเรื่อง จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะ อย่างที่ปัจฉิมโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พระองค์ได้ ตรัสเอาไว้ตอนที่พระองค์จะปรินิพพานนะ พระองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมความสิ้นไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลาย จงบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนะ ในความหมายนี้ก็คือให้ทำตนเองนั้นให้พบกับความสุขแล้วก็พ้นจากความทุกข์และก็เข้านิพพานนะ แล้วก็เมื่อได้รับสิ่งนั้นแล้ว ก็ ได้ชวนคนอื่น แล้วก็นำคนอื่นได้พบกับความสุขแล้วก็ให้พ้นทุกข์เข้าพระนิพพานด้วย นะ แล้วอีกความหมายหนึ่งก็คือ จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด แล้วอะไรเรียกว่าความไม่ประมาทนะวันนี้พระอาจารย์จะขยายความให้ฟังนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ได้ สร้างบารมีพระองค์ก็ได้ทำประโยชน์ของตนเองก็คือ ได้ ทำให้พระองค์นั้นตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราได้สวดมนต์กันทุกๆวันนะว่าอรหังอรหังก็คือพระองค์นั้นได้สิ้นกิเลสห่างไกลจากกิเลสนะสัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะ พระควาพระองค์ก็ เป็นผู้มีโชคก็คือพระองค์นั้นได้สร้างบารมีจนได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระองค์ก็แจกแจงธรรมะที่พระองค์ได้ ตรัสรู้นั้นให้คนอื่นได้ทราบได้ด้วยนะนี่คือความหมายของพระควา พุทโธก็คือ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็จะไม่ต้องไป หลับไหลอยู่กับกิเลสอีกแล้วพระองค์ก็จะ พบความสุขที่แท้จริงนั่นคือพระองค์ได้ทำตนเองให้หลุดพ้นจากทุกข์แล้ว แล้วพระองค์ก็ได้ ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะ ภาษาบาลี ประโยชน์ของตนเองเรียกว่าอัตตหิตประโยชน์นะก็คือประโยชน์เพื่อตนแล้วก็ปรหิตประโยชน์ประโยชน์เพื่อผู้อื่น พอพระองค์ได้บรรลุธรรมแล้วตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ได้ไปสอนคนอื่นต่อนะครับนะ พระองค์ก็เลยได้ชื่อว่าสัทธาเทวมนุสสานังนะ เดี๋ยวข้ามไปนิดหนึ่ง อันต่อจากนั้นก็คือ อนุตตโรปุริสธรรมสารถินะ พระองค์เป็นเหมือน สารถีที่ฝึกม้าตอนแรกเป็นม้าป่าหรือว่าม้าที่อยู่ ไม่ได้ฝึกก็ไม่สามารถใช้งานได้นะ ก็วิ่งไปวิ่งมาหรือว่าเป็นม้าพยศแต่พอมาฝึกแล้วเนี่ย เอามาลากรถม้าก็ได้เอามาขี่ไปตรงไหนก็ได้นะ ก็จะทำให้ได้ประโยชน์ มนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฝึกเนี่ย ก็จะไม่มีประโยชน์แถมมีโทษอีกนะเห็นไหมมนุษย์ที่ไม่ได้ฝึกก็ไปเกะกะระราน ทำลาย ท้องถิ่นตนเองบ้างทำลายวงตระกูลตนเองบ้าง ทำความเดือดร้อนให้คนรอบข้างบ้าง นะนั่นคนไม่ได้ฝึก เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้เป็นผู้ฝึกนะฝึกผู้ที่ควรฝึกนะครับนะปุริสธรรมะเนี่ยแปลว่า บุรุษที่ควรฝึกแต่ว่ากินความไปทั้งหมดแหละทั้งบุรุษและสตรีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้เป็นผู้ฝึกนะบุรุษที่ควรฝึกอย่างยอดเยี่ยมอนุตตรแปลว่าอย่างยอดเยี่ยมนะนี่พระองค์ได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นก็คือไปฝึกเขานะครับ สัทธาเทวมนุสสานัง นะก็คือพระองค์ได้เป็น ศาสดานะ ผู้ที่แนะนำสั่งสอน ให้ความรู้ ว่า สิ่งนี้เป็นโทษห้ามทำนะเช่นบอกว่าสิ่งนี้เป็นอบายมุขนะ สิ่งนี้เป็นบาปนะห้ามทำ สิ่งนี้เป็นบุญให้ทำแล้วก็จะได้ไปสู่สุคติ แล้วก็สิ่งนี้เป็นไปเพื่อพระนิพพานให้ปฏิบัติให้ดี พระองค์ก็ได้บอกนั้น พระองค์สอนแม้กระทั่งพรหมนะเช่นที่ฟังสวดพาหุงนะมีอยู่บทหนึ่งว่าพระกาพิธานังนะ พรหมชื่อว่าพระกา อยู่ในชั้นพรหมนู่นนะ แต่ท่านก็เป็นมิจฉาทิฏฐิคิดว่าตัวเองนั้นสร้างโลกคิดว่าตัวเองนั้นเนี่ยอมตะไม่ตายอีกแล้วอยู่มานานโลกไหม้ไม่รู้กี่รอบแล้วก็ยังอยู่ ก็เลยคิดมิจฉาทิฏฐิไปพระองค์ก็ไปโปรด พระองค์ได้ไปโปรดแค่ช่วงเวลานิดเดียวนะแต่ว่าไปไกลถึงพรหมเนี่ย จะออกเดินบิณฑบาตเนี่ยก็ได้ รู้ด้วยวาระจิตของพระองค์ว่าอ้อ มีพรหมมิจฉาทิฏฐิ ก็ พาพระภิกษุไปปรากฏกายที่ชั้นพรหมนะแล้วก็เทศได้ฟังแล้วก็กลับมาบิณฑบาตต่อได้เลย นะนั่นคือพระองค์ได้โปรดทั้งพรหมนะเทวะ ก็คือเทวดาเช่นพระอินทร์ พระอินทร์นี่ได้มาอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คอย ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ แม้ตัวท่านเองก็ยังอยากจะได้บุญด้วยนะเพราะว่าตัวท่านนั้นสร้างบารมีในยุคที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเกิดขึ้นก็ได้ เป็นผู้นำแต่ว่าก็อยู่ในวิมานที่ไม่สว่างเท่าไหร่เทพบุตรอื่นมาเนี่ยโอ้วิมานสว่างสวยกว่า เทวรถนะก็เล็กกว่าเขา เทวรถของเทพบุตรบางองค์เนี่ยพอ วิ่งผ่านไปตามเส้นทางในเทวโลก พระอินทร์เนี่ยนะ เท่ากับดุมล้อของเขาเนี่ยรถของพระอินทร์นะ ต้องถอยไปอยู่ข้างนะบางทีเทพบุตรบางองค์เนี่ยนะพอออกจากวิมานนี่เหมือนแสงอาทิตย์ปรากฏขึ้นมาบนท้องฟ้า หิ่งห้อยก็หมดอับแสงไป แล้วจะมีพระอินทร์ก็เหมือนกับหิ่งห้อยเลยนะ พระอินทร์ก็เลยอยากทำบุญในพุทธศาสนานะก็เลยได้มาตักบาตรกับพระมหากัสสปะที่ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆนะโดยจำแลงร่างเป็นตากับยายนะก็ตรงนั้นก็ได้บุญไปแต่ว่าพระ มหากัสสปะก็บอกว่าต่อไปเนี่ยก็อย่ามาแย่งบุญของคนจนเขา อย่ามาแย่งบุญของมนุษย์เขาเพราะว่า มนุษย์เนี่ยเขาได้สิทธิ์ตรงนี้นะพระองค์เป็นเทวดาแล้วไม่ต้องมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นมนุษย์ก็รีบนะคว้าเอาไว้นะเดี๋ยวเทวดาเขาจะมาแย่งไป นะเขาอยากทำแบบเราเนี่ย บางทีเทวดาก็คงจะหมั่นไส้เราเหมือนกันนะ โอกาสทำบุญก็ไม่ยอมทำนะ แต่เขาเนี่ย บุญหมดลงไปเรื่อยๆก็ต้องนะ ก็ต้องจุตินะเพราะว่าเขาไม่ได้สร้างไม่สามารถสร้างด้วยตนเองได้นะก็รอให้เขาคนอุทิศส่วนกุศลไปให้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีโอกาสอย่างนี้แล้วเนี่ยได้สร้างบารมีเต็มที่เนี่ย ก็ขอให้ตั้งใจสร้างให้เต็มที่ พระศาสดา ได้บังเกิดขึ้นนะเพื่อทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ เทวมนุษย์สานังมนุษย์สานังมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยพระองค์ก็โปรดนะตั้งแต่องคุลิมาน เรียกว่ายสกุลบุตรนะที่เป็นสาวกชุดแรกๆนะเรียกว่า อื่นๆอีกมากมายคงได้เป็นศาสดาให้เขาก็เลยได้ พบกับความสุขที่แท้จริงแล้วก็หมดทุกข์หมดโศกเข้าพระนิพพานไปนี่พระองค์ได้ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมนะครับในส่วนของพระภิกษุสงฆ์นะก็ที่เราสวดกันทุกวันว่าสุปฏิปันโนนะก็คือทำตนเองนั้นนะให้อยู่ในกรอบในศีลในธรรมนะก็จะได้พบกับความสุขนะอุชุปฏิปันโนก็ปฏิบัติให้ตรงนะตรงต่อพระศาสดา ไม่บิดเบี้ยวนะญายปฏิปันโน ก็ แบบมีความ ปฏิบัติอย่าง มีระเบียบมีระบบต่างๆที่ชัดเจนนะ เมื่อทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะได้ รับนะได้รับสิ่งที่ ตนเองควรได้รับ ก็คืออาหุนโยเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาบูชานะ ปาหุนโยเป็นของที่ควรเป็นผู้ที่ควรแก่ของที่เขารับแขกอย่างเช่นที่พระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่า ปกติแล้วเวลาเรารับแขกเนี่ยเราจะต้องเตรียมของดีๆผ้าห่มดีๆหอมกรุ่น หมอนหอมกรุ่นนะเตียงนอนที่นุ่ม นะเวลารับแขกคณะสงฆ์เป็นผู้สมควรได้รับอย่างนั้นนะครับ ทักขินโยนะเป็นผู้ควรแก่ทักษิณานะ แล้วก็ท่านก็นะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกนะเป็นเนื้อนาบุญของโลกเนี่ยตรงนี้แหละ เมื่อท่านได้ประพฤติปฏิบัติตนเองได้ ครบถ้วนแล้วทำประโยชน์ให้กับตัวท่านเองได้ครบถ้วนแล้ว ท่านก็ เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมใครมาทำบุญกับท่าน ก็ได้บุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ไป นะถ้าเราไม่ได้เจอพระสงฆ์เลยนะ เราก็ไม่มีโอกาสได้ถวายสังฆทานใช่ไหม นะถ้าไม่ได้ถวายสังฆทาน บุญกุศลก็ลดลงนะ ถ้าทำบุญกับคนยากคนจนคนหรือว่า คนที่มีศีลมีธรรมก็ตาม ก็ได้บุญระดับหนึ่งแต่ถ้าทำบุญกับคณะสงฆ์เนี่ยก็ได้บุญมากมาย และ พระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้ที่ คอยบอกนะ ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ย คอยมาบอกเรา คอยบอกว่าพระพุทธเจ้านี่สอนอะไรนะ พระพุทธเจ้ามีพุทธจริยาอย่างไรเราจะได้เกิดความมั่นใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบังเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่ตำนาน ไม่ใช่ นิยายปรัมปราแต่ว่าพระองค์ได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็พระสงฆ์ ได้ ปฏิบัติจนบรรลุได้แล้วก็เลยได้มา บอกด้วยความมั่นใจนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เราทุกคนเนี่ย ต้องอาศัยพระสงฆ์พระสงฆ์ท่านได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราก็ตรงนี้แหละนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก่อนที่จะปรินิพพานพระองค์ก็ได้ ตรัสบอกพระอานนท์ไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราได้แสดงไว้และบัญญัติไว้ด้วยดี นั่นแหละจักเป็นศาสดาของพวกท่านสืบแทนเราตถาคตเมื่อเราล่วงไปแล้ว ตรงนี้คณะสงฆ์ได้ ทรงจำ พระธรรมวินัยเอาไว้ แล้วก็มาถ่ายทอดต่อ เราจึง ไม่รู้สึกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้สูญสิ้นไปแล้ว เรา มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ได้ตลอดเวลาเช่นเวลาเราสวดมนต์ก็เหมือนได้เข้าเฝ้าต่อพระพักตร์ของพระองค์เราเข้ามาในโบสถ์ได้กราบพระประธานได้ฟังได้สวดมนต์ ได้ฟังพระธรรมเทศนา นี่แหละก็เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศน์โปรดด้วยพระองค์เองเพราะว่าพระองค์บอกว่าพระธรรมวินัยนี้เป็นศาสดาแทนพระองค์ คณะสงฆ์นี่แหละเป็นผู้ทำหน้าที่นี้นะ เพราะฉะนั้นคณะสงฆ์นั้นสำคัญมากที่ไหน คณะสงฆ์สูญสิ้นไป ที่นั่นพุทธศาสนาก็จะสูญสิ้นไปอย่างรวดเร็วแต่ที่ไหนยังมีคณะสงฆ์อยู่ ที่นั่นพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองต่อไป เพราะว่าคณะสงฆ์ก็สามารถที่จะบวชให้กับพระภิกษุอื่นๆต่อไปได้อีกลองสังเกตว่าวัดไหน มีโบสถ์ แสดงว่าวัดนั้นเนี่ย หรือว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ยเมืองนั้นเนี่ย พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองต่อไป พุทธศาสนาจะยังรากลงไปในแผ่นดินนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อมีโบสถ์แล้วก็สามารถบวชกุลบุตรได้ แล้วกุลบุตรเหล่านั้น ก็จะได้เผยแผ่ธรรมต่อไป ความสูญสิ้นของพระพุทธศาสนานั้น เริ่มต้นด้วยการ ไม่เรียนปริยัติ พอไม่เรียนปริยัติปฏิบัติก็ไม่ถูกต้อง เมื่อปฏิบัติไม่ถูกต้องปฏิเวทก็ไม่เกิดนะเพราะว่าเมื่อ ทฤษฎีไม่มีแล้วเนี่ย แนวทางการปฏิบัตินะก็ผิดเพี้ยน ผลของการปฏิบัติก็ไม่เกิดขึ้นคือปฏิเวทก็สูญสิ้น พอ สามสิ่งนี้สูญสิ้น ผู้ที่อยากจะมาบวชก็ไม่อยากจะบวชแล้วเพราะว่าอะไร บวชแล้วไม่รู้ว่าจะได้อะไร เพราะว่าตอนจะบวชเนี่ย ตอนจะเอาผ้าไป ส่งให้พระอุปัชฌาย์เพื่อจะได้ทำการบวชให้ก็กล่าวว่า สัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ บอกว่าให้พระอุปัชฌาย์เนี่ยรับผ้านี้เพื่อทำการ บรรพชาให้กับกระผม เพื่อให้กระผมนั้นได้กระทำได้สลัดออกจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ทำพระนิพพานให้แจ้ง ฉะนั้น เมื่อบวชแล้ว ไม่มี สิ่งที่ต้องการนั้นคือได้หมดกิเลส ก็ไม่มีใครอยากจะมาบวช เพศของพระ ก็ไม่เกิดขึ้น ความสูญสิ้นของพระพุทธศาสนาก็หยุดอยู่ตรงนี้คือเมื่อไม่มีเพศสมณะเรียกว่าลิงคะอันตรธาน ไม่มีเพศสมณะเหลืออยู่แล้วเนี่ยพุทธศาสนาถือว่าสูญสิ้นนะ แล้วอันที่ห้าก็คือพระธาตุสูญสิ้นซึ่งอันนั้น เป็นกระบวนการสุดท้ายซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับในส่วนนี้ ก็จะไม่เล่าให้ฟังต่อ กำลังจะบอกว่า ประเทศใดก็ตามที่มีการบวชพระอยู่ประเทศนั้นพุทธศาสนามี การเจริญรุ่งเรืองต่อไป ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยพระเทพยานมหามุนี มหาปูชนียาจารย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเรานั้นได้ทำมาตลอดนะเช่นการบวชแสนรูปนะทุกหมู่บ้านทั่วไทยภาคฤดูร้อน บวชแสนรูปเข้าพรรษา การบวชอย่างนี้แหละนะเพื่อจะได้ให้มีกุลบุตรนั้นได้มาเป็นพระแล้วก็มาดูแลพระพุทธศาสนา ตอนที่พระมหินเถระ ได้ไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่ศรีลังกา พระราชาก็มาถามว่าพุทธศาสนาถือว่าอย่างลึกลงในแผ่นดินนี้เนี่ย ด้วยสิ่งใด มีอะไรเป็นเครื่องบอกบ้าง พระมหินเถระก็บอกว่าการที่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในแผ่นดินนี้อย่างลึกในแผ่นดินนี้ ต้องให้กุลบุตรที่เกิดที่นั่นนะ ออกบวชแล้วก็ได้แสดงธรรมให้กับประชาชนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นได้เข้าใจธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละคือเวลาที่พุทธศาสนาหยั่งรากลงในแผ่นดินนั้นแล้วนะ ก็เลยได้ให้นะ อมาตย์ ท่านหนึ่งนะชื่อว่าอริ t อมาตย์ ได้ออกบวชแล้วก็ได้เรียนรู้ธรรมะแล้วก็ได้เผยแผ่ธรรมพุทธศาสนาก็เลยหยั่งลึกในประเทศ ศรีลังกา ในส่วนของเราล่ะเอาละในประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีอยู่แล้วนะเช่นท่านสุเมโธเป็นต้น นะท่านอาจารย์สุเมโธลูกศิษย์ของหลวงปู่ชา มาพูดถึงในส่วนของพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียของเรา นะว่า เด็กที่เกิดในแผ่นดินนี้นะ แล้วก็มาบวชแล้วก็ได้เผยแผ่ธรรมนะ ตอนนี้เราก็มีแนวโน้มแล้วนะว่ามีนะครับนะ เช่นหลวงพี่คลิ้นหลวงพี่ไม่แน่ใจว่าท่านบวชท่านเกิดที่นี่หรือเปล่านะ นั่นก็เป็นแนวโน้มนะที่ว่านะว่าผู้ที่บวชที่นี่เกิดที่นี่แล้วก็ได้มาบวชแล้วก็มาเผยแผ่ธรรมนะหรือว่าหลวงพี่ยีนนะ ซึ่ง เป็น ทายาทของหลวงพี่สุคมนะ ที่ท่านได้สนับสนุนให้ลูกชายได้บวชนะตัวท่านก็มาบวชด้วย นั่นก็ทำให้พุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองนะหลวงพี่ก็มองถึงเด็กๆที่อบรม สามเณรพักร้อน ที่ผ่านไปเนี่ย ว่าสามเณรชุดนี้แหละเขาได้เป็นเด็กที่เกิดที่นี่นะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีเชื้อสายของชาวท้องถิ่นด้วยนะ เขาเหล่านี้แหละต่อไป นะเมื่อมาบวชก็จะได้รักษาวัดของเราต่อไปฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทั้งหมดนี้เนี่ยเช่นเรากำลังสร้างอาคาร72ปีพระเทพยานมหามุนีก็เพื่อสิ่งนี้แหละเพื่อให้คนท้องถิ่นได้มา ใช้แล้วก็มา ปฏิบัติให้เข้าถึงธรรม แล้วสันติสุขก็จะเกิดขึ้นกับพวกเขานะ แล้วถ้าเกิดว่า เขาได้เข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงเนี่ยเขาจะสำนึกในบุญคุณของพวกเราที่ได้สร้างวัดแห่งนี้เอาไว้สร้างอาคาร72ปีแห่งนี้เอาไว้ นี่คือหน้าที่อันสำคัญเลยว่าเราจะปักหลักวิชาธรรมกายให้มั่นคงอยู่ในแผ่นดินแห่งนี้ ลูกหลานของเรานี่แหละที่จะทำสิ่งนี้นะโดยที่พวกเราเนี่ยเป็นผู้ประคับประคองนะ วันนี้ก็เห็นได้ประชุมกันเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะก็ เด็กๆเหล่านี้แหละต่อไปนะจะมาดูแลแทนเรา เพราะฉะนั้นขอให้ปลื้มใจเลยว่าเราได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ เราได้ทำบุญนี้เพื่อตัวเราเองนะเพื่อเราจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงแล้วก็ อันนี้ก็เรียกว่าอัตตหิตประโยชน์นะแล้วก็เราก็ถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยให้เขาได้รับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะอันนี้เราก็ทำปรหิตประโยชน์ แล้วพอรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเข้าใจตรงนี้เขาก็ถ่ายทอดต่อไป ก็จะเป็นประโยชน์ต่อไป มากมายนับประมาณไม่ได้ นะ ตราบใดที่วัดแห่งนี้ยังอยู่ตราบใดที่พุทธศาสนายังอยู่บุญกุศลก็ส่งผลให้เราตลอดเลยเราจะอยู่ภพใดภูมิใดจะอยู่ในวิมานชั้นฟ้าก็มีวิมานสว่างไสวมากขึ้นมีทิพยสมบัติที่มากมายยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราได้ปลื้มใจว่าเราได้ทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงก็คือทำประโยชน์ให้กับตัวเราเองโดยการได้ ทำเหตุอันนำมาซึ่งความสุขนะ อันเกิดจากการได้ มีเงินทองมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีปัญญาโดยการได้ทำทาน โดยการได้รักษาศีลโดยการได้เจริญภาวนาเนี่ยนี่ตัวเราเองก็ได้รับแล้วแล้วเราก็ ไปชวนคนอื่นมาทำด้วย อันนี้ก็เรียกว่าหน้าที่กัลยาณมิตรหรือว่าหน้าที่ของผู้นำบุญนะ เพื่อให้เขาได้รับสิ่งเหล่านั้นด้วยนะ เพื่อเขาจะได้แก้ปัญหาชีวิตของเขาได้มนุษย์มีปัญหาอยู่3ประการนั่นแหละก็คือนะจนนะ แล้วก็เจ็บ แล้วก็โง่นะ เรากำลังแก้ไขให้เขา นะ ให้พ้นจากความจนได้ไงก็มาทำทานสิ ชวนเขามาทำทานให้เขา ไม่ป่วยไม่ไข้อายุยืน หรือว่าหน้าตาดีอย่างไรก็ชวนเขามารักษาศีลสิ ให้เขามีปัญญาไม่โง่ได้อย่างไรก็ต้องมานั่งสมาธิเจริญภาวนามาสวดมนต์ ถ้าเราได้ทำอย่างนี้ ให้กับคนรอบข้างรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา แล้วเขาก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้ด้วยเขาจะแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้เมื่อแก้ปัญหาชีวิตตนเองได้ก็แก้ปัญหาสังคมได้แล้วก็โลกของเราก็เกิดสันติสุขอย่างแท้จริงนะพระอาจารย์ก็โมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สร้างบุญร่วมกันมาตลอดในโอกาสนี้ก็ขออาราธนาบารมีธรรมแห่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งปวงบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระผู้ปราบมารพระเดชคุณหลวงพ่อธรรมชโยผู้เป็นผู้นำในการสร้างบารมีของพวกเราทั้งหลายพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหลายบารมีธรรมของคณะสงฆ์ทุกรูปและบารมีธรรมของพวกเราของคุณยายมารัตนวชิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย บารมีธรรมของพวกเราทุกคนที่ได้ตั้งใจสั่งสมอบรมมาแล้วด้วยดีตลอดร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติและในปัจจุบันชาติในวันนี้ที่ได้มาถวายมหาสังฆทานนั้นยิ่งใหญ่ในการถวายกองทุนแสงสว่างถวายผ้าอาบน้ำฝน ขอบารมีธรรมทั้งมวลนี้จงมาประมวลรวมกันเข้าเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญได้เป็นเศรษฐีบรมเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระศาสนาให้ถึงความรูปสมบัติมีรูปหล่อรูปสวยและแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมาเกิดขึ้นไว้ใช้สอยสร้างบารมีจากหมดสิ้นเลยกินเลยใช้มีปัญญาบารมีสว่างไสวเรียนรู้ศาสตร์ทุกอย่างได้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วแก้ปัญหาทุกอย่างได้เมื่อถึงคราวปฏิบัติธรรมขอให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันทุกภพทุกชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ